ทริปเที่ยวธรรมชาติเมืองมรดกโลกที่มีอุทยานธรณีโลกเป็นอันดับ 4 ของโลกที่จังหวัดนครราชสีมา โคราชจีโอพาร์ค โคราชยูเนสโก Global Geopark ที่มีครบทั้ง 3 โปรแกรม มรดกโลก มนุษย์และชีวมณฑลจีโอพาร์ค จังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีครบทั้ง 3 โปรแกรมจากยูเนสโก ชมกวางแสนน่ารักเดินทั่วลานกางเต็นท์เลย กิจกรรมกลางคืนส่องสัตว์ป่ากับอากาศหนาวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครนายก ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เดินทางจากนครราชสีมาชำระค่าเข้าอุทยาน ผู้ใหญ่คนละ 40 บาท เด็ก 20 บาท ค่ายานพาหนะ 30 บาท ระหว่างทางแวะจุดเช็คอิน จุดชมวิวกิโลเมตร 30 เขาใหญ่ เป็นจุดแวะพักยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ขับรถขึ้นเขาใหญ่ฝั่งปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เป็นจุดแวะถ่ายวิวธรรมชาติและป้ายมรดกโลก จุดนี้มีลานจอดรถกว้างขวาง สามารถชมวิวทิวทัศน์ของภูเขาที่สลับซับซ้อนได้อย่างสวยงาม และมักจะเห็นลิงเจ้าถิ่นออกมาต้อนรับเชิญชมบรรยากาศจุดชมวิวกิโลเมตร 30 กดติดตามกด Subscribe ถ่ายรูปกับป้ายมรดกโลกเป็นที่ระลึก เดินทางไปกันต่อ ระหว่างทางจะเจอลิงข้างทาง อย่าขับรถเร็วระวังชนสัตว์ป่าระหว่างทาง นี่คือสะพานข้ามระหว่างจังหวัดนครราชสีมากับจังหวัดนครนายก ระหว่างทางจะเจอเนินชะลอความเร็วตลอดทาง นี่คือลานกางเต็นท์เขาล่ม ทางด้านขวามือจะเป็นอ่างเก็บน้ำสายสอน เป็นแหล่งน้ำสำคัญ เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปยอดนิยม ภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา มีความสำคัญทั้งในแง่อุปโภคบริโภคภายในอุทยาน และเป็นแหล่งน้ำหลักของสัตว์ป่า เช่นเก้งกวางลิง และนกนานาชนิด อ่างเก็บน้ำสายสอน เป็นแหล่งน้ำสีฟ้าสวย และเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตก ที่นักท่องเที่ยวมาชมแสงสุดท้ายของวัน เนื่องจากมีทัศนียภาพกว้างขวาง เห็นเงาสะท้อนของท้องฟ้าบนผิวน้ำได้อย่างสวยงาม คืนนี้เราจะมากางเต็นท์ชมกวางที่ลานกางเต็นท์ลำตะคอง
คนไปไหนหมดเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีที่จะกางแล้วเนี่ย
วันนี้น่าจะมีคนกางเต็นท์เป็นพันเต็นท์แน่เลย ต้องมาจอดรถหาที่กางก่อน
เนี่ย เข้าได้ไหมได้ไหม
ต่อไปก่อนเนี่ย
หลังป้ายจะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยว ลานกางเต็นท์ลำตะคอง เป็นจุดกางเต็นท์ยอดนิยมในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ช่องจังหวัดนครราชสีมา ได้ที่กางแล้วน้องกวางจองไว้ให้ ขนของลงพร้อมกางเต็นท์แล้ว กวางเดินไปแล้ว มากางเต็นท์กันเลย เต็นท์เมเจอร์ไฮวิลเลจ13 เต็นท์กางอัตโนมัติกางง่ายสะดวกมีไฟในเต็นท์ด้วย สภาพเด็กๆ 3 คืน 3 ที่กางเต็นท์ 3 ที่ทริปนี้ กางเต็นท์เสร็จแล้วพาเดินชมบรรยากาศลานกางเต็นท์ลำตะคอง ใครไม่มีเต็นท์มาสามารถเช่าเต็นท์อุทยานได้ ข้ามสะพานแขวนเส้นทางศึกษาธรรมชาติลำตะคอง ชมภาพมุมสูงจากไม้เซลฟี่ 3 เมตร ท่านใดสนใจจะทิ้งพิกัดไว้ที่คำอธิบาย
ถ่ายรูปไหม
ตรงนู้นอ่ะที่มันมีไม้ส้มๆ
หลังป้ายจะเป็นที่ทำการอุทยาน จ่ายค่ากางเต็นท์คนละ 30 บาทต่อคืน หรือจองออนไลน์ผ่านเพจอุทยานแห่งชาติ หรือใครจะติดต่อรถส่องสัตว์มีรอบ 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม และ 3 ทุ่ม โทรจองตามเบอร์นี้เลย คันละ 600 จำนวน 8 ท่าน จุดรวมพลตรงนี้มีที่ชาร์จแบต ใครจะจ่ายตามเวลานี้เลย กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PACamping ลานกางเต็นท์ลำตะคองยอดนิยมจริงๆ คนเยอะมาก เพราะในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย บางคนกางเต็นท์แล้วขับรถเที่ยวรอบอุทยาน
นอนสบายเลยครับ ลานกางเต็นท์ลำตะคอง
เมนูเย็นนี้ผัดหมี่ใส่หมู มีจุดล้างจานใกล้ๆเลย บรรยากาศยามค่ำคืน ลานกางเต็นท์ลำตะคอง
บรรยากาศยามค่ำคืนครับ
ก่อนจะไปส่องสัตว์ 18.5 องศา วันนี้ได้รอบส่องสัตว์ 3 ทุ่ม 2 ทุ่มเต็มหมดเลย ไปส่องสัตว์กันเลย เหมาคันละ 600 จำนวนไม่เกิน 8 ท่าน วันนี้แชร์กับเต็นท์ข้างๆเลย
มันท้อง วิ่งวิ่งกัน
เจอกระทิง2ตัวแต่ถ่ายไม่ถึง อยู่ไกลมาก เสียดายวันนี้ไม่เจอช้างป่า
เห็นแต่หางเขาอะ
17 องศาแล้วครับ
หลังจากส่องสัตว์เสร็จแล้วอากาศ 17 องศา บรรยากาศยามเช้า น้ำค้างแรงมากเมื่อคืนนี้ ดีที่เต็นท์กันน้ำ บางเต็นท์ไหลเข้าเต็นท์เลย เต็นท์เจอแดดควันขึ้นเลย เก็บของขึ้นรถเดินทางกันต่อ เดินทางเส้นนครนายกไปปราจีนบุรี เส้นทางนี้ผ่านน้ำตกเหวนรก เส้นนี้ที่เจอช้างป่าเยอะ ขับไปลุ้นไปจะเจอช้างป่าหรือเปล่า โชคดีวันนี้ไม่เจอช้างป่าแต่เจอลิงแทน ออกเส้นปราจีนบุรี ป้ายอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แวะถ่ายรูปเช็คอินก่อนกลับบ้าน กดติดตามกด Subscribe ก่อนถึงบ้านแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
แม่ขอเต็มเลย ข่าวมันเลยใช่ไหม ใช่ไหมนี่เขาไม่มีถั่วงอกให้นะ
ถึงบ้านอย่างปลอดภัย 4 วัน 3 คืน 904 กิโลเมตร